ชมรม To be number one วิทยาลัยการอาชีพตากใบมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวนิชาเจมามังเป็นประธานชมรม
นางสาวนาซีฟ้าเจแมเป็นคณะกรรมการฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์
ฉันนางสาวหนวนารีอีซอเป็นคณะกรรมการฝ่ายสอดส่องดูแล
และดิฉันนางสาวตัสนีมเจอาเวเป็นเลขานุการค่ะ
วิทยาลัยการอาชีพตากใบอยู่ในเครือข่ายของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์วิทยาลัยการอาชีพตากใบตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลบางขุนทองอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสซึ่งเป็นจังหวัดที่ติดกับชายแดนมาเลเซียระยะทางประมาณ สิบ กิโลเมตรถึงด่านศุลกากรอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเป็นพื้นที่อันตรายในการลำเลียงยาเสพติดและมีการแพร่ระบาดยาเสพติดในชุมชนยิ่งตอนนี้มาแรงบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ติดสารเสพติดชนิดอื่นๆด้วย
จากเหตุผลดังกล่าวทางวิทยาลัยการอาชีพตากใบจึงได้น้อมนำโครงการของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเข้ามาเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถาบันอุดมศึกษา
เราได้จัดตั้งชมรม To be number one วิทยาลัยการอาชีพตากใบ มีสมาชิกจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก คนทั้งหมดเป็นสมาชิก
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่วนสมาชิกชมรมคิดเป็นภาคปกติ แปดสิบ คน สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์และภาคทวิ หนึ่งร้อยหก คน ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เราได้มีการจัดตั้งชมรมขึ้นเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยดำเนินโครงการต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สี่ และชมรมของเราได้เข้าร่วมประกวดระดับภาคใต้ สาม ปีซ้อนอีกด้วย
ปัจจุบันมีอาจารย์สุรสิทธิ์โชติวงศ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพตากใบเป็นที่ปรึกษาชมรม ซึ่งท่านได้ให้ความสำคัญของการจัดทำโครงการ To be number one รวมถึงสนับสนุนโครงการต่างๆทั้งภายในและภายนอก
เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกและชุมชน
การดำเนินกิจกรรมของชมรมมีการจัดทำแผนการปฏิบัติงานในรูปแบบรายเดือนรายปีและแผนการปฏิบัติงานระยะยาว สาม ปี
แผนการปฏิบัติงานระยะสั้นเพื่อให้สมาชิกเก่งดีมี สุขเป็นหนึ่งได้โดยไม่พึ่งยาเสพติด
แผนการปฏิบัติการระยะยาวเพื่อให้เกิดความยั่งยืนมีคุณภาพชีวิตที่ดี สมาชิกมีความสุขและห่างไกลจากยาเสพติด
ได้ระบุรายละเอียดของกิจกรรมวัตถุประสงค์ระยะเวลาดำเนินการเป้าหมายงบประมาณที่ต้องใช้ในแต่ละกิจกรรม และได้กำหนดผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน เพื่อให้สอดคล้องตามหลัก สามก สามย ในการบริหารงานของชมรมเรามีระเบียบข้อบังคับที่ชัดเจน เพื่อให้ชมรมของเรามีประสิทธิผลและประสิทธิภาพ
กอที่หนึ่งกกรรมการชมรมของเรามีกรรมการกี่ชุดอย่างไรบ้างล่ะคะ
กกรรมการ
เรามีคำสั่งจัดตั้งคณะกรรมการคำสั่งที่ หกสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และกรรมการของเราจะแบ่งออกเป็นสองชุดด้วยกัน กรรมการชุดที่หนึ่ง กรรมการที่ปรึกษาประกอบไปด้วย
นายอำเภอตากใบ
ท่านสาธารณสุขอำเภอตากใบ
ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพตากใบ
กรรมการชุดที่สองได้มาจากการเลือกตั้งจากสมาชิกโดยมีวาระหนึ่งปี และได้มีการแบ่งหน้าที่การรับผิดชอบอย่างชัดเจน โดยแบ่งการบริหารงานออกเป็นสี่ฝ่ายได้แก่
คณะกรรมการฝ่ายกิจกรรม
คณะกรรมการฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์
คณะกรรมการฝ่ายสอดส่องดูแล
และคณะกรรมการจัดหาทุนค่ะ
คณะกรรมการที่แต่งตั้งนี้เน้นการมีส่วนร่วมจากพนักงานทุกๆฝ่ายและมีการประชุมปรึกษาหารือกันทุกเดือนเพื่อพัฒนากิจกรรมของชมรมให้ดียิ่งขึ้นโดยมีผู้บริหารเป็นที่ปรึกษาคอยให้การสนับสนุน
นอกจากนี้คณะกรรมการยังเป็นตัวแทนของสมาชิกครอบคลุมทั้งองค์กรและชุมชน ซึ่งปัจจุบันเป็นกรรมการรุ่นที่สาม
ข้อที่สองกองทุนเราได้มีการเปิดบัญชีกองทุนของชมรมและจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่ชัดเจนโดยมีระเบียบเบิกจ่ายในส่วนบัญชีลงนามสองในสามเพื่อความโปร่งใสและตรวจสอบได้โดยรายได้ของชมรมได้มาจาก
ก องทุน
การสนับสนุนของผู้บริหารการสนับสนุนจากจังหวัดและกิจกรรมอื่นๆ
เปิดร้านค้าสหกรณ์ของวิทยาลัย ขายพระทองในวันสถาปนามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์
และยังมีโครงการมอบทุนการศึกษาแก่นักศึกษาที่มีผลการเรียนดีจำนวน สี่สิบห้า ทุน ทุนละ สองพันห้าร้อย บาท โดยได้มีการหักเข้ากองทุนเพื่อเป็นเงินหมุนเวียน ปัจจุบันมีเงินหมุนเวียนจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ทั้งนี้เราได้แบ่งงบประมาณออกเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งคือนำไปนำไปทำกิจกรรมในชมรมและอีกส่วนคือนำไปช่วยสมาชิกที่ลำบากในชมรม
ข้อที่สามกกิจกรรมเรามีการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อให้สอดคล้องตามหลักองค์ประกอบสามยุทธศาสตร์ได้แก่ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง
รณรงค์ปลุกจิตสำนึกสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีเป้าหมายเพื่อสร้างสังคมต่อต้านยาเสพติดอย่างยั่งยืน
ช่วยปรับเปลี่ยนค่านิยมและพฤติกรรมของสมาชิกให้เป็นคนเก่งและดี เรามีการแบ่งกิจกรรมต่างๆที่หลากหลาย และเป็นประโยชน์ต่อสมาชิก โดยมีการแบ่งกิจกรรมภายในและกิจกรรมภายนอก
กิจกรรมภายในเราได้ร่วมจัดกิจกรรมกีฬาสีภายในวิทยาลัย